สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับเนาะ วันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับ ที่เห็นสีแดงนะครับ <laughs> อันนี้คือบอนสี อีกาแดงนะครับของผมเองนะครับ เป็นบอนสีที่ สิทธิ์ที่สวนของผมเองนะครับ นี่ บอนสีอีกาแดงนะครับ เป็นสิทธิ์ที่สวนเอง เป็นต้นบอนสี ที่สวนเบิดชัยนะครับ ผสมเมล็ดนะครับ แล้วก็ฟุกได้มานะครับเนาะ ดูครับ ก้านแดง ก้านแดง กระดูกแดงนะครับ ทุกอย่างแดงหมดนะครับ สีแดงหมดนะครับ นี่อันนี้คือต้นแม่ของเขามีอยู่สองต้นนะครับ ต้นแม่ นี่ แดงแบบสวยมากอะทุกท่าน ใครที่ชอบสีแดงๆอะ ก็คือแบบ นะ <laughs> เอาไปเลี้ยงเลยนะครับ เป็นบอนสีที่มีที่สวนเบิดชัยเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีที่อื่นนะครับ ลักษณะใบเป็นใบหอกนะครับ ทุกท่าน เป็นไม้ใบหอก ไม่ใช่ใบไผ่เนาะถ้าใบไผ่มันจะ เปิบเปิบนะครับ <laughs> มันจะเปิบเปิบเรียวๆนะครับ ยาวๆเนาะอันนี้เป็นทรงใบหอกนะครับ ฟอร์มดีนะครับ เป็นบอนสีที่ฟอร์มดก นี่ดูครับ สีแดงเลยนะครับเนาะ ฟอร์มดกดีนะครับ ใบดก ไม่ค่อยทิ้งใบนะครับ ไม่ค่อยทิ้งใบ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่ของเขา คือวันนี้ มาแบ่งปันนี่มาเลย <laughs> มีแค่ห้าต้น มีเท่านี้จริงๆนะครับ เพราะว่าทำยากมากนะครับเนาะ ห้าต้นนะครับ บอนสีอีกาแดงนะครับ อันนี้คือต้นลูกของเขานี่ เลี้ยงให้โตๆนะครับ แล้วก็ก้านเขาก็จะเป็นสีแดง แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เตือนไว้ก่อน ว่าบอนสี ที่ไม่มีที่ไม่ค่อยมีสีเขียวอะครับ คือมันเป็นสีแดงหมดอะ บอนสีจริงๆอะใบไม้อะต้องมีสีเขียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลอโรฟิล ที่เอาไว้สังเคราะห์แสงในการหาอาหารนะครับ เออในในการสังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อเพื่อย่อยสลายอาหารเนาะเออประมาณนี้แหละ <laughs> วิชาชีววิทยาก็ติดศูนย์นะครับ <laughs> เลยไม่ค่อยรู้ นั่นแหละครับ มันต้องมีสีเขียวนะครับ ถ้าบอนสีต้นไหนที่มีสีเขียวบนใบนะครับ คือมันมี เอ่อคลอโรฟิลนะครับ ก็จะทำให้บอนสีต้นนั้นโต โตไวแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี แต่ผมขอบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือบอนสีอีกาแดงเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับทุกท่าน เห็นไหม มันเป็นสีแดง เพราะฉะนั้น ผมจะบอกว่า บอนสีต้นเนี้ยนะครับ <laughs> มันจะเลี้ยงยากหน่อยนะครับคือมันจะโตช้านะครับทุกท่านนี่ มันจะโตช้านะครับ เพราะว่า อ่าคลอโรฟิลบนใบของเขาไม่ค่อยมีนะครับเขาไม่มีสีเขียวเลยคือเขาเป็นสีแดงนะครับ แต่เขาฟอร์มสวยมากทุกท่านดู ฟอร์มสวยนะครับนี่เห็นไหม ขนาดต้นเล็กๆนี่ก็ฟอร์มสวยนะครับ นี่อันนี้ต้นโตต้นแม่ของเขา นี่ครับโตมาจะเป็นแบบนี้นะทุกท่านเล็กๆนี่เอ้ยทำไมเบิดชัยทำไมก้านไม่แดงเดี๋ยวดูครับ นี่ครับโตครับเลี้ยงแก่ๆครับก้านเริ่มแดงแล้วเห็นไหม นี่ครับก้านเริ่มแดงแล้วทุกอย่างจะเป็นสีแดงนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผมเลยเรียกว่าอีกาแดงนะครับ คืออีกาแดงเนี่ย ที่ไปที่มาของชื่อคือ อ่าเป็นชื่อของ อ่าหน้ากาก The Masked Singer นะครับคุณต้ามิสเตอร์ทีมนะครับเขาใช้ชื่อว่าอีกาแดงแล้วผมชอบเขาร้องเพลงนะครับผมชอบเขามากก็เลยเอามาตั้งชื่อ <laughs> อันนี้ จริงๆอ่ะอยากจะตั้งชื่อว่าหงแดงนะครับแต่หงแดงอ่ะมันมีคนตั้งไปแล้วนะครับ ก็เลยแหวก แหวกฉีกไปเลยเอาอีกาดีกว่าอีกาแดงนะครับไม่หงไม่หงไม่หงมันละ <laughs> อีกานี่แหละนะครับเนาะ คือผมยื่น ยื่นจดสิทธิ์นะครับยื่นจดชื่อไปแล้วนะครับเป็นไม้รอจดชื่อนะครับทุกท่านเอาไปเลี้ยงก่อนเลย ได้ก่อน ได้ก่อนเลี้ยงก่อนมีแค่ห้าต้นนี่แหละนะครับมีแค่ห้าต้นเนาะ ผมผ่าได้สิบกว่าต้น แต่วันนี้ผมจะมาแบ่งแค่ห้าต้นเพราะว่า เดี๋ยวถ้าผมจดชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนั้นผมจะเก็บตั้งแม่แล้วก็จะปล่อยขายเฉพาะที่สวนนะครับเป็นไม้ signature ที่สวนเลยนะครับ คืออยากให้คนคิดถึงว่าเอ้ย บอนสีอีกาแดงอ่ะซื้อที่ไหนก็สวนเบิดชัยนะสินี่ <laughs> อยากให้เป็นแบบนั้นแต่อาจจะไม่เป็นก็ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจดชื่อก่อนตอนนี้ผม ยื่นจดชื่อไปแล้วนะครับทุกท่านก็เป็นไม้ที่มีชื่อแล้วล่ะ มีใบเซอร์แล้วล่ะนะมา ก่อนที่จะขายก็โอ้โหปาเข้าไปห้านาทีนะครับอธิบายซะยืดยาวเลยมันต้องมี story <laughs> มันต้องมี story นะครับไม่งั้นก็ทุกท่านก็อยู่ๆเอามาขายอีกาแดงขายโป้งๆนี่มัน มันก็มันมันมันไม่มี story มันมันดูแล้วมันมัน มันไม่มีเรื่องราวของเขานะครับเนาะ มา อีกาแดงต้นที่หนึ่งครับ ผมขายให้ในราคา หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับต้นละหกร้อยเก้าสิบบาททุกท่านรวมส่งนะครับ มันมีแค่ห้าต้นเอ้ยทำไมขายแพงอ่ะเป็นไม้มีดแรก ไม้มีดแรกคือท่านได้ไปก็คือ มันจะมีอยู่สองที่คือที่ท่านหนึ่งที่แล้วก็ที่ผมอีกหนึ่งที่แค่นั้นครับ <laughs> มันไม่มีที่ไหนอีกแล้วถ้าท่านได้ไปคือ ท่านครอบครองได้หนึ่งคนแล้วก็มันจะมีที่ต้นฉบับที่ผมอีกหนึ่งคนนะครับเนาะแค่นั้นแหละนะครับ ก็มันมีที่ไหนอีกแล้วนะครับเนาะหาไม่ได้ละนะครับอ่ะ หกร้อยเก้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะครับอีกาแดงดูนะครับอ่ะ ผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูชัดๆนะครับทุกท่าน ชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับ นี่ครับอีกาแดงต้นที่หนึ่งนะครับ งา หกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งให้นะครับ อีกาแดงต้นที่สองครับทุกท่าน นี่ โอ้โห นี่ครับเริ่มก้านแดงแล้วนะ ต้นที่สองครับหกร้อยเก้าสิบบาทครับ จริงๆแล้วไม้ใหม่มีดแรกนี่เขาขายกันเป็นหมื่น แต่ผมเอาหกร้อยเก้าสิบพอแล้วก็ท่านก็บอกด้วยนะว่าได้มาจากสวนเบิดชัยบอนสีนะครับถ้าท่านไหนที่ขยายพันธุ์ได้แล้วนะ <laughs> เอาไปขายนี่ สวนมาจากเบิดชัยบอนสีนะครับเนาะต้นฉบับนะครับบอกให้ผมด้วยนะครับเนาะผมให้หกร้อยเก้าสิบมีดแรก ไม่มีการจองนะครับตั้งแต่แรกนะครับก็ วัดกันเลยนะครับเนาะวัดกันใครเป็น เอฟ ซี ช่องเบิดชัยนี่เห็นคลิปแล้วเด้งปุ๊บแล้วกดมาดูปั๊บแล้วอยากได้นี่คือได้เลยนะครับ คือไม่มีการจองนะครับเพราะว่าถ้าจองนี่มันจะเกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับ ไอ้ฉันเป็นนี่นะฉันรู้จักอะไรแบบเนี้ยมันคือผมว่าเอานี่แบบนี้แหละนะครับเนาะเสมอภาคดีใครเห็นนะครับอยากได้ก็ ซื้อเลยนะครับเอาเลยนะครับไม่มีการจองนะครับ คือมีห้าต้นหมดแล้วหมดเลยผมบอกเลยนะครับเนาะใครที่ติดตามผมมาแรกๆนะครับแล้วก็อยากได้นี่ รีบเลยนะครับอ่ะต้นที่สามครับหกร้อยเก้าสิบบาทครับ นี่ ฟอร์มสวยทุกต้นอ่ะทุกท่านดูครับ ไม่ค่อยทิ้งใบด้วย ไม่ค่อยทิ้งใบด้วยนะครับเป็นบอนที่ฟอร์มสวยมาก ส่งประกวดนี่คือแบบแจ่มว้าวอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยได้ไปหรอกประกงประกวด <laughs> บ้านอยู่หลายดอยนะครับเนาะ <laughs> อยู่หลายดอยอยู่แป๋ดอยนะครับไม่ค่อยได้เห็นแสงสีสีวิไลกับเขาอ่ะ นี่ครับหกร้อยเก้าสิบบาท รวมส่งนะครับหกร้อยเก้าสิบรวมส่งอ่ะ มาใครรับได้ก็อยากได้ก็ เอาไปนะครับต่อไปต้นที่สี่ครับ คือสวยทุกต้นอ่ะต้นไหนก็ได้อ่ะ หกร้อยเก้าสิบนะครับเนาะ อ่าหกร้อยเก้าสิบบาท ผมลงคลิปสองทุ่มนะครับสองทุ่ม รอเลยเดี๋ยวผมจะแจ้ง อ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งให้นะครับเนาะสองทุ่มนะครับ หกร้อยเก้าสิบต้นที่สี่ครับ ต่อไป ต้นที่ห้าครับ หกร้อยเก้าสิบบาทครับทุกท่านต้นที่ห้านี่ สวยมากอะ ฟอร์มดีนะครับเนาะ ทุกต้นเลยนะครับ ผ่าก็ได้แค่นี้แหละหัวเล็กมากแล้วก็ เลี้ยงกว่าจะโตนะครับนะ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> ท่านที่ได้ไปนะครับ คือดูแลให้ดีเลยนะครับเลี้ยงดูปูเสือให้ดีเลยนะครับเนาะ โอ้โหกว่าจะโตนี่แบบโตช้ามากผมจะบอกให้เป็นบอนที่โตช้านะครับแต่ฟอร์มสวย คือโตแล้วฟอร์มสวยไม่ค่อยทิ้งใบนะครับ ต้นละหกร้อยเก้าสิบบาทอ่ะมีห้าต้นนะครับดู ต้นไหนก็ได้อะสวยหมดนะครับเหมือนกันหมดสวยเหมือนกันหมดนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อีกาแดงเนาะ มีที่นี่เลยนะครับที่เดียวนะครับ อือดูครับผม ใบก็เลื่อมๆเลยนะครับมันๆเลยนะครับดูครับเลื่อมๆมันๆสีแดง ใครชอบสีแดงนี่จัดเลยนะครับไม่ใช่ซีรีพรนะครับเนี่ย เป็นบอนสีอีกาแดงนะครับเนาะซีรีพรเป็น ซีรีพรเป็นใบเหมือนชายชนนะครับแต่นี่ เป็นใบหอกนะครับนี่ใบหอก สวยๆนะครับเนาะ ท่านไหนทันก็ได้นะครับท่านไหนไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับเนาะ <laughs> มีน้อยนะครับอีกาแดงหกร้อยเก้าสิบบาท ไม่มีการเปิดจองนะครับไม่มีความเหลื่อมล้ำนะครับ ก็ใครเป็น เอฟ ซี ช่องนะครับติดตามช่องดูช่องเบิดชัยเป็นประจำประจำนี่คือได้ไปครอบครองแน่นอนเลยนะครับเนาะ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็มาแบ่งปันบอนสีอีกาแดงให้แล้วนะครับ ท่านที่ไหนรอท่านท่านคนไหนที่รอก็ มาตำกันได้นะครับมีแค่ห้าต้นนะครับนี่อีกาแดง เดี๋ยวผมจดชื่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมยื่นทะเบียนจดชื่อแล้วนะครับเนาะ รออย่างเป็นทางการได้ไปก่อนก็เอาไปเลี้ยงก่อนทำจำนวนก่อนนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาท เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ